ดาวพระพฤหัสย้ายเข้าราศีมีน กุมลัคนาของชาว มีนเลยนะครับ จะเห็นว่า ดาวประจำตัวท่านย้ายเข้ามากุมท่านและได้ตำแหน่งเกษตรด้วย นะถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นเป็นเกณฑ์ดีแหละเป็นสัญญาณที่ดีแต่ถามว่าเดือนนี้มันจะดีทันตาไหม ก็บางคนนั่งรอ เขาเรียกว่านั่งคอยดวงนะลักษณะนั้น ก็ไม่เหมาะนะครับ พอเรารู้จังหวะว่าดาวที่มันเข้ามา แล้วเนี่ยเข้ามากลุ่มจะส่งผลดีเนี่ย เราก็จะต้องเริ่มตั้งหลักเก็บเกี่ยวแล้วปีนี้จะทำอะไรว่าไป แต่ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเข้ามาแล้วมันยังไม่แสดงผล ทีเดียวเพราะดาว พระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ ก็แสดงผลค่อนข้างจะ ช้าๆเรื่อยๆตามสเต็ปของเขาแต่เนื่องจากว่าในเดือนเมษายนเนี่ยยังเข้า ตรียางที่เป็นลูกพิษและนวางที่เป็น เพชฌฆาตฤกษ์อยู่ดังนั้นเนี่ยพระรหัสยังยังเดินได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ขอให้ท่านสะสมแล้วนะครับเริ่มสะสม แล้วมันจะทำให้ท่านขยันขึ้นเองแหละ คือบางคนเนี่ยอาจจะเลื่อเลื่อตัวทำอะไรก็อึดๆอัดอาดไม่ค่อยอยากทำเดือนนี้ท่านจะเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างน้อยๆถ้ายังไม่ได้ action เนี่ยท่านก็จะเริ่มมีการคิด ที่มันชัดเจน วางแผนเตรียมลงมือลักษณะอย่างนั้นนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระ ราหูเดิมอยู่ในภพสหัชชะนะครับ ย้ายเข้ามากระดุมพระ ก็ตามตำราเขาเลยนะครับราหูค้นทรัพย์ ก็มีเท่าไหนก็ค้นเท่านั้นนะครับมีมากก็ค้นมากมีน้อยก็ค้นน้อยนะครับ แต่ในเดือนนี้ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ดาวพระอังคารเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนกนุภะมาอยู่วินาศด้วยดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ดาวราหูเข้ามาแบบนี้ถึงแม้จะค้นทรัพย์เนี่ยแต่ก็ยังมีข้อดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะดาวราหูได้ตำแหน่งเทวีโชค นะครับ ได้ตำแหน่งเทวีโชค แต่ก็ดันมาจากภพวินาศเพราะฉะนั้นแล้วดาวการเงินก็ไป ดาว พระอังคารจากเรือนการเงินก็ไปอยู่วินาศ เหมือนกับมาสลับเรือนกันไกลๆดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง การ ใช้จ่ายเงินโดยไม่ยับยั้งการสูญเสียเงินโดยไม่รู้ตัวไม่ได้วางแผนมาก่อนนะครับการ ใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น นะครับ ไม่ได้เรื่องของเราอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นโปรเจกต์ของเราอะนะครับมีคนมาขอร้องช่วยเหลือนะครับก็ ดูดีๆนะครับแล้วมาระวังตามที่จะทำได้หรือจะช่วยไหวตามอัตภาพท่านนะครับ ดังนั้นการ ชาวลัคนาราศีมีนดาว ย้ายเข้ามาอย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการเงินนะครับการเงินนะแต่มันไม่ได้แย่ไม่ต้องกลัวเสมอไปนะครับถ้าดาวมันเดินโคจรไปในจังหวะของมันที่ ที่ดีนะครับที่ดีแล้วเนี่ย หรือดาวมันจะอยู่ย้ายออกไปเนี่ยให้มันโล่งๆเนี่ย มันก็ ต้องลองดูว่าเดือนต่อไปจะมีดาวอะไรมาสัมพันธ์กันอีกนะครับ ในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าชีวิตชีวาของท่านจะเริ่มดีขึ้นนะครับการงานของท่าน ก็จะเริ่มดีขึ้นความชัดเจนความขยายตัวทางด้านการงานนะครับจะมาขึ้น เอ่อ เรียกว่าความ ภูมิใจในบุตรหลานการทำงานเพื่อสังคมหรือการอะไรเงี้ย ท่านจะดีขึ้นเลยนะครับความโดดเด่นในตัวท่านนะครับจากอิทธิพลของดาวประจำตัวท่านนี่แหละครับ ทีนี้มาดูว่า โชคลาภดาวดาวพระเสาร์เนี่ย <coughs> เข้ามาเป็น เจ้าเจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ย เขาเรียกว่า บางคนเนี่ยจะได้ลาภแบบนิ่มๆคือลาภนี่ ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไปถูกหวยรวยโปนะเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวช้าๆถ้าจะได้ผลประโยชน์อันที่มันสะสมเก็บเกี่ยวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเข้ามาแบบเรื่อยๆนะลักษณะอย่างนี้นะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจากภพอริที่เข้ามาในเรือน การเงินของท่านเนี่ยแล้วเจอกับกลุ่มของดาวพระราหูดาวมฤตยูต่างๆเนี่ยและเดี๋ยวดาวพุธก็จะเข้ามาร่วมเนี่ย ดังนั้นเดือนนี้ท่านอาจจะมีการเจรจาเรื่องเงินเงินทองทอง ดาวพระอาทิตย์เข้ามาจากภพอริบางคนก็อาจจะมีการเจรจาเรื่องหนี้สิน ต่างๆนะครับ ต่อรองต่างๆท่านรีบดำเนินการจัดการให้เสร็จสิ้นภายใน สามอาทิตย์แรกนะครับหลังจาก ยี่สิบห้า เมษายนไปแล้วเนี่ยการเจรจาของท่านเนี่ย อาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่สมประโยชน์กันนะครับอาจจะยากขึ้นก็ถือว่า เอ่อเอาจังหวะ การเดินของดวงดาวอิทธิพลต่างๆที่พอจะรู้เป็นไกด์ไลน์เนี่ย ไปวางจังหวะที่ว่าท่านจะทำอย่างไรนะครับ ทางด้าน ความรัก ทางคู่ครองของท่านเนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับดาวคู่ครองเนี่ย เข้าไปอยู่ในศูนย์พาหะของท่านในในราศีเมษนะครับ ก็ถือว่าคู่ครองเนี่ยอาจจะ สนับสนุนช่วยเหลือนำพาต่างๆปรึกษาหารือได้เป็นอย่างดีนะครับและคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าท่านก็จะได้รับการ สนับสนุนช่วยเหลือเช่นกันมาทางอ้อมๆ แต่ไม่ค่อยได้เปิดเผยเท่าไหร่นะครับความรู้สึกมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับลักษณะเช่นนั้น ก็ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ดาวใหญ่ย้ายก็มี มีดีมีเสียนะครับมีดีมีเสีย นะครับดาวพฤหัสบอกไปแล้วอันนี้ส่งผลดีแน่แต่ค่อยๆทีนี้ในดาว พระ พระราหูเนี่ย ที่มาจากวินาศเข้ามาในเรือนการเงินของท่านเนี่ยต้องไปดูดาวตั้งรับของท่านนะครับว่าท่านมีดาวอะไรอยู่บ้างนะครับ นะครับถ้ามีดาว จันทร์ดาว เสาร์อยู่เนี่ยก็นับว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีดาว พุธดาวอาทิตย์อยู่นี่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ก็ เรียกว่า อิทธิพลของดวงดาวจะส่งไปในทิศทาง ตัวตนท่านที่แข็งแรงขึ้นท่านก็สามารถใช้จังหวะนี้แหละครับวางแผนเตรียมการและขยาย สิ่งต่างๆได้นะครับ ด้วยความรอบคอบครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ